คุณผู้ชมคะเราทุกคนมักจะพูดกันเสมอว่าน้ำนั้นมีคุณค่ากับชีวิตนะคะแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทำอย่างไรให้น้ำออกมาเป็นน้ำที่บริสุทธิ์เพื่อประชาชนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเราอยู่ที่การประปานครหลวงค่ะคุณผู้ชมคะและท่านที่กรุณาอยากให้ข้อมูลก็คือท่านสมัยอนุวัฒน์เกษมซึ่งเป็นประธานกรรมการของประปานครหลวงแห่งนี้สวัสดีค่ะท่านคะ
นี่ครับ
และที่ขาดไม่ได้อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือท่านธนศักดิ์วัฒนฐานะค่ะเป็นผู้ว่าการการประปานครหลวงสวัสดีค่ะท่านคะ ตอนนี้เราอยากจะทราบแล้วค่ะเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยกำลังจะก้าวสู่เป็นภูมิภาคอาเซียนด้วยกันนะคะท่านคะ
ครับ
ท่านมีวิธีการอย่างไรคะหรือว่าความพร้อมอย่างไรเป็นนโยบายอย่างไรที่จะให้น้ำประปาของเราเข้าสู่ภูมิภาคอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
คือการประปานครหลวงนะครับตอนนี้การเข้าถึงน้ำของเราเนี่ยได้ถึง 99% แล้วนะครับเราก็มีความเชี่ยวชาญมีโน้ตฮาวนะครับมีความรู้ในกิจการประปาเป็นอย่างมากรวมทั้งมีบุคลากรมีวิศวกรมีนักวิทยาศาสตร์นะครับที่เกี่ยวข้องกับกิจการประปาเป็นจำนวนมากนะครับเราก็พร้อมจะเป็นผู้นำในอาเซียนในทางด้านกิจการประปานะครับเราก็จะผลักดันส่งเสริมกิจการประปาของเราไปเข้าไปในอาเซียนเรามีการเซ็น MOU กับหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นลาวนะครับเราก็ทำนะครับที่พม่าเราก็เพิ่งทำไปเร็วๆนี้เราไปทำ master plan ให้เขาก่อนแล้วต่อไปเราจะขยายกิจการทุกรูปแบบนะครับ
โอ้
เป็นทำประธานก็ได้หรือจะไปเป็น contractor ไปรับจ้างก็ได้นะครับแล้วเราเอาความรู้ของเราเนี่ยเข้าไปนะครับ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ว่าละค่ะคราวนี้ในเรื่องของการผลิตน้ำเนี่ยนะคะเป็นธรรมดาอยู่เองเราต้องใช้ผู้คนมากมายที่ในตัวของเราคุณพ้องมากมายขนาดไหนที่จะสอดรับกับอาเซียน
กำลังการผลิตของเรานี่สามารถจ่ายได้อีก 20 ปีข้างหน้าสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพน้ำของเราก็ได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกนะครับ แล้วจะมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำโดยใช้โอโซนมาช่วยอีกส่วนหนึ่งก็ทำให้น้ำคุณภาพยิ่งดียิ่งขึ้นครับ
นะคะ ทีนี้ก็เรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับโครงข่ายอุโมงค์ที่จะส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านคะอยากจะให้รู้รายละเอียดนิดนึงค่ะ
10 กว่าปีมาแล้วนะครับไม่มีการหยุดเลยนะครับเรามีการส่งตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเราถือว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจของเรานะครับเรามีระบบป้องกันไม่ให้มันแตกอะไรอย่างดีเลยนะครับเพราะนั้นเป็นที่แน่ใจได้ว่าระบบการส่งน้ำของการประปานครหลวงจะไม่มีติดขัดตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยครับ
ได้รับทราบเรื่องราวของน้ำประปาจากประปานครหลวงนะคะในสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมคะเรามารับฟังกันต่อนะคะเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่จะให้รับชมกันนะคะ